สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ ชาววงการพระเครื่องนะครับ ทุกท่านเลยนะฮะที่ติดตามช่องผมอยู่นะฮะตั๋วเซียน Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับผม ตลาดพระเครื่องที่ผม ได้ไปมาในรอบช่วงเดือนเดือนกว่าๆนี้นะฮะตั้งแต่ทำทำเปิดช่องมานะฮะเพราะว่ามีเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะชาวพระเครื่องนะครับ หลายท่านนะฮะทักมาว่าเอออยากให้ บอกหน่อยว่าที่โน่นที่นี่เป็นอะไรเป็นยังไงนะฮะบางทีเนี่ยเวลาผมไปเนี่ย ผมก็จะบอกไว้แล้วนะฮะข้อมูลในนั้นนะบางทีผมก็ จะใส่ไว้ในคำอธิบายเพิ่มเติมนะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดรวมๆนะฮะพูดรวมๆวิเคราะห์ เจาะลึกนะฮะว่าที่ไหนอะไรเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม เอาเริ่มแต่วันจันทร์นะฮะคือผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรเลยนะพอคิดว่าจะมาพูดผมก็เอาเลยนะฮะ วันจันทร์นะครับ มันจะมีอยู่สองที่ที่ผมไปมานะฮะ ที่ที่ผ่านมานะฮะหนึ่งเลยก็คือ วัดบ้านกลางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะซึ่งบริหารโดยน้องก้าวนะฮะน้องก้าวบ้านกลางนะครับ เอ่อกับที่วชิระบารมีจังหวัดพิจิตรอ่าซึ่งผม ไปวชิระนี่ผมต้องอยู่ประจำอยู่แล้วแทบจะนั่นนะฮะ เพราะว่ามันบ้านผมนะฮะอยู่ห่างผมประมาณสักยี่สิบกิโลเองนะฮะส่วนบ้านกลางนะผมเพิ่งไปมาครั้งเดียวนะครับ บ้านกลางเป็นยังไงบ้าง ดี ดีครับ คนเยอะ นะฮะแล้วก็เป็นแผงพวก ชาวบ้านนะฮะเป็นพวกชาวบ้านแผงเซียนพวกเราด้วยกันนี่แหละครับผมได้ซื้อได้ขายมีการมีซื้อมีขายมีของฟุกของหลงของเอ่อคนที่ไปจากต่างถิ่นไปหาของฟุกของหลงเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ที่พักห้องพักก็โรงแรมแถวนั้นก็ห่างจากนั้นสักประมาณสัก สองสาม กิโลนะครับมีนะครับใกล้ๆนะครับผม ก็แนะนำเลยนะครับบ้านกลางคือเปิด จี พี เอส ไปเลยนะครับวัดบ้านกลางนะครับ ข้ามแม่น้ำไปข้ามแม่น้ำไปปั๊บ เลี้ยวซ้าย เจอเลยนะฮะข้ามแม่น้ำก็เรียกว่า แม่น้ำสุพรรณบุรีหรือแม่น้ำท่าท่าจีนนะน่าจะใช่นะฮะ ครับผมไปง่ายนะมาง่ายไปสะดวกนะครับผม เจ้าของตลาดพระก็อย่างน้องก้าวก็ให้ความเป็นกันเองนะฮะ ดูแลดีนะครับผม อืมนะฮะ สำหรับวันจันทร์ที่วัดบ้านกลางนะฮะ ส่วน ที่วชิระบารมีนะฮะก็บริหารงานโดยอาจารย์โอ่งโอ่งมังกรนะฮะก็เป็นพี่น้องชาวพระเครื่องเหล่านี้แหละครับผม มาง่ายไปสะดวกเช่นกันนะครับเรียกว่าวิ่งมาถนนเส้นสายเอเชียนะฮะ มาถึงจังหวัดพิจิตรเลยมาวิ่งมาดิ่งมาเส้นมาไปพิษณุโลกอะครับ ไปพิษณุโลกนะฮะ คือผมอยู่แถวพิจิตรพิษณุโลกก็จะเรียกกันเงี้ยพิษณุโลกพิษณุโลก <laughs> ไม่ คือคือคนพิษณุโลกแท้ๆพิจิตรแท้เนี่ยเขาจะไม่เรียกพิษณุโลกนะฮะจำไว้นะฮะ ใครบอกเป็นคนพิษณุโลกอ่ะเป็นคนพิษณุโลกแล้วบอกว่าอยู่จังหวัดไหนเขาบอกว่าพอผมอยู่พิษณุโลก <laughs> นั่นน่ะคือคนพื้นที่แท้ๆนะแต่ถ้าบอกอยู่พิษณุโลกอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนแปลกปลอมนะ <laughs> หัวเราะโชว์ฟันหล่ออีกแล้วนะ <laughs> เออส่วนใหญ่เป็นคนดั้งเดิมอะแท้ๆก็พิษณุโลกนะฮะอืมนอกเรื่องอะก็ถึงสี่แยกปวกสูงนะฮะจำไว้นะครับ มาจากอันนี้นะ มาจากกรุงเทพนะครับถึงสี่แยกปวกสูงนะครับประมาณสักหนึ่งกิโล ดูขวามือมันจะมีอ่า สะพานอะ สะพานลอยอะ ข้ามทางนะอย่าไปให้ถึงนะอย่าให้เลยสะพานนะครับ ขวาเลยนะฮะ อิงขวานะฮะข้ามเลยมันจะมีทางข้ามอยู่นะฮะข้ามไปปั๊บข้ามไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวซ้ายก็ล้อไปเรื่อยคือเขาเปลี่ยนที่ใหม่อ่าวชิระบารมีเขาเปลี่ยนที่ใหม่จากเดิม จะไม่ไม่เออจะข้างหลังเป็นข้างหลังพวกร้านขายพวกพลาสติกก็เป็นโรงงานที่เก่าอะนะ เอ่อจะเป็นโรงขายพลาสติกใหญ่ๆนะอยู่ด้านนี้อยู่ด้านหลังตลาดพระอยู่ด้านหลังจากนี้เขาเปลี่ยนใหม่ย้ายใหม่ไปตรงที่บขส อ่าบขสสถานีขนส่งวชิระบารมีนะฮะอืม เลยไปแล้วซ้ายตรงไปปั๊บ เลี้ยวขวาตรงธนาคารก็เข้าเลยนะฮะตรงไปเลยเห็นรถจอดเยอะแยะเลยนะฮะ ครับ โต๊ะก็มีประมาณสองร้อยกว่าตัวนะครับสองร้อยกว่าตัวซึ่งที่ผ่านมาเต็มทุกนัดนะฮะวชิระบารมีเนี่ยเต็มทุกนัดนะครับ การค้าขายก็ดีนะฮะ ถือว่าผมสำหรับผมนะ ก็โอเคเลยนะฮะ เพราะผมเนี่ยส่วนใหญ่พระผมก็พระพื้นที่ไงผมก็มีพระพื้นที่ผมพวกเงินพวกเงินพระกงพระกองนะฮะ ก็ก็พอขายได้นะขายได้นะฮะไปแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับผมนะแต่คุณมาจากพิโลกนะครับคุณมาจากทางเหนือเนี่ย ก็ เลี้ยวซ้ายเข้าเลยนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าเลยถึงตลาด ไอ้นะฮะเปิดมาเลยขนส่งวชิระบารมีก็ได้นะครับ เปิดมาขนส่งวชิระบารมีก็เข้าเลยนะ จี พี เอส นะครับ สองร้อยกว่าแผงเต็มเกือบทุกนัดนะครับผมอันนี้ไม่ได้ยกยอกันนะไม่ใช่พักพวกกันแล้วจะมายกยอจะมาเชียร์นะฮะอืมนะฮะก็สรุปไปไหนก็ได้วันจันทร์เนี่ยสำหรับผมนะ แต่แต่ที่ไม่ค่อยได้ไปบ้านกลางของน้องก้าวเนี่ยเพราะมันไกลนะฮะมันมันมันไกลนะครับอ่าผมก็เลยเลือกที่วนไปวนมาก็มาอยู่ที่วชิรบารมีสำหรับวันจันทร์นะฮะเนี่ย จริงๆกะคุยไม่นานนะไปไปมาก็โหแค่วันเดียวก็ปาไปห้าหกนาทีละอ่ะต่อกันเลยวันอังคารวันอังคารเยอะมากนะในเขตแถวเนี่ยที่อยากจะบอกเนี่ยนะอ่ะอย่างล่าสุดวันเนี้ยผมไปบึงบ้านนะวันอังคารเนี่ยวันที่ผมพูดเนี่ยเป็นวันอังคารนะฮะอืมผมไปบึงบ้านมาซึ่งเป็นตลาดพระเครื่องในตำนานเลยมีมากว่า ผมเรียกว่า เกือบสามสิบปีหรือกว่าสามสิบปีอ่ะเออแต่ในคลิปก่อนเนี่ยผมอาจจะพูดว่าสี่สิบปีอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถึงนะ ผมก็ประเมินว่าเฮ้ยน่าจะสามสิบกว่าปีนะต้องมีแน่นอนเพราะผมผมจำได้ว่าผมเนี่ยเล่นพระมาเนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีเนี่ย ผมไปบึงบ้านที่แรกเพราะว่าเขาอยู่หลังบ้านผมเลยนะแล้วผมเข้าใจมาผิดมาตลอดเลยนะว่าบึงบ้านเนี่ย เป็นจังหวัดพิจิตรนะเพราะอยู่ห่างจากบ้านหลังบ้านผมไปสิบกิโลนะแต่จริงๆแล้วเขาเข้าเขตกำแพงเพชรนะฮะบึงบ้านเนี่ยเออเขาอยู่เขต อำเภอบึงอำเภอหรือตำบลบึงสามัคคีไปโน่นนะฮะคือขึ้นกับ กำแพงเพชรนะครับผมอืมนะบึงบ้านนะฮะถ้ามาจากไอ้ กรุงเทพ คือวิ่งเส้นสายเอเชียเนี่ย คุณจะต้อง ผ่านร้านปลาใหญ่ร้านอาหารชื่อดังอยู่แล้ว ร้านอาหารชื่อดังนะพอถึงร้านอาหารเห็นร้านอาหารปลาใหญ่นะ ซ้ายมือนะคุณมากรุงเทพนะ คุณชะลอแทบหยุดเลยนะเพราะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอ่าปาดข้างหลังร้านปลาใหญ่ไปเลยครับพี่น้องนะพี่น้องชาววงการพระเครื่องนะฮะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะ ตรงมาอย่างเดียวนะประมาณสิบกิโลเปิด จี พี เอส ไปก็ได้ว่าวัดเสาห้าบึงบ้านอะไรประมาณเนี้ยนะฮะหรือเขาอาจจะมีปักหมุดว่าชมรมพระเครื่องบึงบ้านอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้นะฮะตรงมาอย่างเดียวมันมันไม่ยากนะฮะตรงไปจนกว่าจะถึงทางแยกซึ่งเป็นอย่างเงี้ยนะเป็นออกโค้งๆนะตรงไปนะครับให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายตามทางไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอเลยวัดเสาห้าป้ายเบลอเลยนะฮะอยู่ซ้ายมือนะฮะเลี้ยวเข้าไปเลยที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะ ที่จอดรถสะดวกสบายสำหรับวันอังคารนะฮะ แต่แผงภาพประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แผงนะครับแต่ก็ที่เอ่อน่าไปก็คือว่า คือเขามีแผงพระชาวบงชาวบ้านอะไรเนี่ยมามีพระกงพระกอง อาจจะได้ของผู้ของหลงนะอาจจะได้ของผู้ของหลงนะครับอ่า เอ่อมาถึง วันเอ้ยไม่ได้ดิเอาวันอังคารให้จบก่อน วันอังคารนอกจากบึงบ้านนะครับที่พิจิตรแล้วเนี่ยวันอังคารมีที่ไหนอีก ตลาดพระ แอล อาร์ อ่าที่ผมไปมานะ ตลาดพระ แอล อาร์ คนเยอะนะฮะเยอะจริงๆนะครับ ในช่วงโควิดช่วงวิกพีนี่ก็ผมว่าน่าจะทะลุสี่ร้อยแผงโอ้โหอลังการเลยนะเหมือนงานประกวดเลยนะอ่าตลาดพระ แอล อาร์ นะฮะบริหารงานโดยเจ๊เล็กนะครับเจ๊เล็กเอ่อกับพี่ลุงอุทัยธานีนะฮะอืม เอ่อแต่ช่วงเนี้ย ลดลงมาหน่อยก็เหลือประมาณสองร้อยกว่าแผงเพราะว่าเปิดกันเยอะแยะทั่วไปแล้ววันอังคารเพื่อว่าเป็นนัดหลักของหลายๆจังหวัดนะครับผมอ่า ขายดี อ่าวันอังคารเนี่ยขายดีนะฮะที่ อันนี้นะครับผมจะบอกไปก่อนว่าขายดีก่อนเลยนะฮะที่ร้านแล้วอ่ะเพราะผมไปแล้วผมขายได้ทุกครั้งนะฮะ วันอังคารอีกที่หนึ่ง วัดหนองไทรกลอยนะฮะ วัดหนองไทรกลอย ซึ่งผมก็ไปมาบ่อยนะฮะวัดหนองไทรกลอยเนี่ย ก็น่าจะขึ้นกับเขตเพชรบูรณ์แล้ววัดหนองไทรกลอยนะ ก็เรียกว่า ถ้ามาจากนครสวรรค์เนี่ยน่าจะวิ่งเส้นสองหนึ่งห้าหรือสองศูนย์ห้าผมไม่แน่ใจก็ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ เออมาจาก ไหนคุณมาคุ้นขอให้มาถึงสี่แยกหนองบัว แล้วถ้ามาจากนครสวรรค์นะก็ ดิ่งขึ้นไปโน่นเลย บึงสัมพันธ์ นะ นั่นแหละ เปิด จี พี เอส ไปก็ได้นะครับตรงไปนะจนไปถึงแยกสี่แยกไฟแดงศรีมงคลเนี่ยให้เลี้ยวขวานะครับแยกศรีมงคลให้เลี้ยวขวานะครับ คือแหมมันบอกยากว่าคุณจะมาจากไหนคุณไปถึงสี่แยกสี่แยกหนองบัวนะเอาง่ายๆนะครับแล้วก็เลี้ยวขึ้นเพชรบูรณ์น่ะคุณจะมาจากเหนือจากทางกรุงเทพหรือมาจากยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ดิ่งขึ้นไปเพชรบูรณ์นะครับอืมจากแยกหนองบัวประมาณ เจ็ดแปดสิบ โลได้นะครับถึงสี่แยกศรีมงคลก็นั่นไปนะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็ไปถึงแล้วเลี้ยวซ้ายทีเข้าวัดเลยนะครับผม หรือจะไปหานอนแถวๆโน่นก็ได้นะฮะก็มีรีสอร์ทนะครับมีรีสอร์ทผมจำชื่อรีสอร์ทไม่ได้แล้วอะไรวะกังหันอะไรรีสอร์ทเนี่ยอะไรพวกเนี้ยฮะอืมนะสำหรับวันวันอังคารนะก็ที่เคยไปมานะก็มีอยู่สามที่นะฮะบึงบ้าน แอล อาร์ แล้วก็ วัดหนองไทรกลอยนะฮะ ถ้าให้ผมสรุปสามที่นี้ผมจะเลือกไปที่ไหนแล้วให้ขายได้ขายดีผมก็ต้องเลือกตลาดพระเครื่อง แอล อาร์ นะอ่าตลาดพระเครื่อง แอล อาร์ เพราะว่า คนเยอะนะฮะก็พวกเราซื้อขายกันเองนี่แหละก็ได้ซื้อขายแล้วเปลี่ยนกันแล้วก็มีมือซื้อมาช่วงหลังเริ่มมีมือซื้อเยอะนะครับแล้วก็มีของฟุกของหลงกันหลุดกันบ่อยๆเพราะว่าแผงเยอะมัน มันเหมือนเราปลูกข้าวโพด <laughs> ปลูกข้าวฮะต้นเยอะ อะไรเยอะมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ผลผลิตเยอะนะครับผม อันดับสองรองลงมาผมก็ให้หนองไทรกอยนะที่ที่น่าไปแล้วจะประสบความสำเร็จนะอืมแล้วเป็นเป็นอะไรที่แบบน่าเที่ยวด้วยฉะนั้นนะหนองไทรกอยเนี่ยนะ น่าจะมีของหลุดของหลงนะฮะส่วนการซื้อมือซื้อเนี่ย ไม่รู้นะช่วงหลังๆผมว่าไม่ค่อยมีมือซื้อหนักนะครับเนื่องจากสภาพสภาพเศรษฐกิจนะเมื่อก่อนมีมือซื้อหนักๆนะพวกเสียทำไร่ทำอะไรกรีดยงกรีดยางทำต้นยางอะไรพวกเนี้ยอืมนะฮะอืมแต่บึงบ้านเนี่ยผมว่าถ้าจะมาหวังขายแบบเกิดเกิดท่วมๆไม่มีฮะ อาจจะพระขายกันได้หลักร้อยหลักพันต้นๆอะไรอาจจะมีนะฮะอาจจะมีมือซื้อแต่ว่าถ้าหวังขายกันแบบอืมแบบจุกๆเลยเนี่ยไม่มีฮะแต่ก็มาหาของฟุกของหลงกันได้นะถือว่าเป็น บ้านผมนะฮะตลาดพระบึงบ้านนะฮะอันดับหนึ่งวันอังคารผมให้ แอล อาร์ นะอันดับสองหนองไทรกอย อันดับสามก็ อ่านั่นแหละ บึงบ้านนะฮะ อ่ะลืมไป แหมจะลืมนะฮะของพี่ชายใจดีนะฮะพี่อ่า อะไรอะฮะ เมืองนนท์ <laughs> ผมไม่ลืมชื่อ พี่ชายแหมผมผมนี่เป็นโรคประสาทนะฮะความจำไม่ค่อยดีละพี่หนึ่ง หนึ่งเมืองนนท์นะครับพี่หนึ่งเมืองนนท์ ตลาดพระเครื่องโคราชไอหัวทะเลโคราชนครราชสีมาที่ผมไปมานะฮะพี่หนึ่งเมืองนนท์นะครับ โอ้โหคนนี่อลังการฮะ สูสีกับตลาดพระเครื่อง แอล อาร์ น่ะนะครับ แอล อาร์ จะเนื้อเนื้อก็หน่อยนะฮะเรื่องความเยอะนะฮะเรื่องโต๊ะนะครับผม อลังการนะฮะ ไปเถอะครับผมว่าก็สองร้อยแผงอัพอะฮะ สูสีกันกับ แอล อาร์ นะฮะ ขายดีไหมมันมันเป็นคือโคราชเป็นเมืองเศรษฐกิจดีอยู่แล้วนะฮะ มันแล้วแต่หน้าพระด้วยนะครับอืม มันแล้วแต่หน้าพระนะครับ อืม ผมว่า ค่อนข้างน่าจะประสบความสำเร็จที่ดีนะฮะโคราชเนี่ยฮะผมให้สูสีกันเลยนะฮะหัวทะเลกับตลาดพระเครื่อง แอล อาร์ ในวันอังคารนะฮะอืม ไงกันวันพุธอ่า คือยังบอกผมไม่ได้มีสคริปต์นะอันนี้ขึ้นได้เอาพุธก็นั่นเลย วันพุธ อ่าไปที่ไหนอ่ะวันพุธเนี่ย ผมจะอยู่ ส่วนใหญ่เลยนะผมจะไปตลาดพระเครื่องวัดธรรมจักรนะฮะเป็นนัดพระเครื่องแล้วก็เป็นตลาดพระเครื่องของเก่าด้วยนะฮะ ค่อนข้างครบครันนะฮะมีทั้งมือซื้อนะคือพิษณุโลกเนี่ยเขาเป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองพระเมือง คนรวยอ่ะมีคนมีตังค์เยอะนะฮะ พวก เยอะฮะคนคนที่มีเงินเนี่ย เมืองเศรษฐกิจนะครับผม เออเขาก็จะออกมาซื้อกันพวกป๋าป๋าอะไรเงี้ยข้าราชการอะไรเนี่ยครับผม เดินมาหาซื้อพระกันแล้วมาขายผมว่าไม่ผิดหวังนะครับถ้าพระราคาแบบพอไปพอมาเป็นพระแบบพระก็หน้าลายเลยคนพิษณุโลกเนี่ยเล่นพระหน้าลายไม่ใช่ว่าโอ้โหมาพิษณุโลกจะต้องมีแต่หลวงพ่อเงินมีแต่หลวงพ่อพิชิตราชมีนางพญาไม่ใช่นะฮะเขาเล่นพระ ทั่วไปเลยนะฮะ คือคือบางที่เนี่ยบางทีเราไปนะบางทีพระนอกต่างถิ่นต่างถิ่นเขาไม่จับตั้งแต่เนี่ยพิษณุโลกเนี่ยถือว่าคนต่างถิ่นไปก็ขายกันได้นะฮะก็ประสบความสำเร็จเกิดกันมาหลายคนแล้วไปพิษณุโลกนะฮะอืมนะครับ วัดธรรมจักรนะครับแล้วหาของก็ดีนะฮะแต่ถ้าคุณจะมาหาของคุณต้องมาถึงตีสามตีสี่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเพราะว่าเขามี ไอ้นัดไอ้ของเก่าอะ ชาวบ้านนะฮะเอาของเก่ามาวางนะฮะเป็นพระเหมาตามวงตามบ้านอะไรเงี้ยนะครับ เกิดกันมาหลายคนแล้วนะครับได้ดีกันมาหลายคนแล้วเนี่ยฮะวันพุธนะครับผม อ่ะอีกที่หนึ่งก็คือที่จะแนะนำคือเต็นท์รถนะฮะ ของน้องเบลบ้านดอนนี่จำได้ซะด้วยนะฮะ <laughs> น้องเบลบ้านดอนฮะที่บริหารงานอยู่ที่เอ่อเต็นท์รถปากช่องนะครับผม ดีนะฮะคนเยอะนะครับ โต๊ะก็ ผมว่าก็น่าจะร้อยกว่านะครับร้อยกว่านะฮะ เรื่องจำนวนโต๊ะเนี่ยผมว่าน่าจะสูสีกันนะเต็นท์วัดธรรมจักรพิษโลกเนี่ยจำนวนโต๊ะของเอ่อพี่น้องชาวพระเครื่องที่ไปเนี่ยฮะน่าจะพอกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปวัดธรรมจักรเนี่ย เปิด จี พี เอส ไปเลยวัดธรรมจักรนะผมก็บอก เนี่ยยากเหมือนกันก็คือว่าถ้าคุณมาจากสมมติว่าคุณเริ่มต้นจากผ่านหน้าวัดใหญ่มานะฮะ ผ่านหน้าวัดใหญ่เส้นหลักนะฮะคุณไม่ต้องข้ามสะพานนะครับคุณชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายไปปุ๊บเลาะข้างห้างท็อปท็อปแลนด์ ชิดซ้ายนะ ชิด เลี้ยวซ้ายนะครับเลาะท็อปแลนด์ไปปุ๊บ แล้วเดี๋ยวไปเจอทางเลี้ยวข้ามทางรถไฟทางไหนก็ได้คุณแรกๆเนี่ยคุณข้ามเลยนะฮะ ข้ามไปนะครับแล้วก็ซ้ายไป วัดธรรมจักรอยู่ขวามือนะฮะอธิบายละเอียดเลยนานหน่อยนะครับคลิปนี้นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสอง อี พี แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะคุยสัก อี พี ละยี่สิบนาทีแต่เราจะคุยแป๊บเดียวมันไม่รู้เรื่องนะถ้าคุยแป๊บเดียวไม่รู้เรื่องนะครับอ่า นะสำหรับวันพุธนะครับส่วนเต็นท์รถโคราชเนี่ยปากช่องเนี่ย ผมไปผมก็ขายได้นะ กงพระกอคือ ปัจจัยสำคัญที่คุณจะไปขายที่ไหนอะไรต่อไหนเนี่ยมันอยู่ที่หน้าพระคุณด้วยบางทีไปแล้วบ่นว่าโอ้ยขายไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ย ก็หน้าพระเราเป็นยังไงแล้วมันไม่ได้น่าความมีความน่าสนใจมันก็นั่นฮะแต่ผมเนี่ยผมไปที่ไหนผมขายได้ครับผมขายพระกองนะ <laughs> เนี่ย ผมขายพระกองนะ เอฟ ซี คนไหนที่ปลาปลื้มมาบูชาผมว่าผมเก่งกาจโน่นนี่นั่นเนี่ยนะคือผมก็พอเป็นนะฮะพระเครื่องนะครับอาศัยประสบการณ์ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีนะที่ผมเนี่ยอยู่ในวงการมาคือผมก็รู้จักคนเยอะนะฮะ เซียนพระทั่วประเทศผมก็ผมว่าผมก็รู้จักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอออาจจะไม่ถึงครึ่งก็นะแล้วก็ไปตลาดไหนผมก็รู้จักคนทุกที่แหละฮะอืมมันก็จะได้เปรียบตรงนั้นนะฮะแล้วก็การที่ว่าผมจะทำคลิปขอสัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยแต่บางคนเขาก็ไม่อยากคุยผมก็ไม่ไม่นั่นนะฮะ เออนะฮะ สรุปเต็นท์รถกับ เต็นท์รถปากช่องนะโคราชนะเต็นท์รถปากช่องเนี่ยเปิด จี พี เอส ไปเลยนะฮะโรงแรมก็มีใกล้ๆนะฮะแถวนั้นนะครับผม หานอนฝั่งนั้นเลยนะครับฝั่งฝั่งฝั่งเต็นท์รถเลยนะฮะฝั่งที่ตลาดพระเลย เพื่อเช้ามาก็จะได้ออกไปเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องมัวกับรถกับลานะครับผม เปิด จี พี เอส ไปเลย สนามพระเครื่องเต็นท์รถปากช่องถึงเป๊ะนะฮะเออถึงเป๊ะเลยนะครับ ที่จอดรถก็จอดกันยาวๆสะดวกสบายนะฮะสะดวกบางทีจอดไกลนิดนึงแต่ก็จะถือว่าสะดวกเดินไกลนิดนึงนะถ้าท่านไปถึงสายนะครับอืม เอ่อ ถ้าวิเคราะห์สองตลาดนี้ ผมยอมรับว่า ผมขายที่ ตลาดวัดธรรมจักรได้ดีกว่านะฮะได้ของหลงดีกว่านะส่วนตัวนะน้องเบลอย่าน้อยใจนะ แต่คือเต็นท์รถก็มีมนต์เสน่ห์นะก็มีของพุกของหลงเยอะเหมือนกันล่าสุดผมก็ไปได้ได้มาองค์หนึ่งนะครับผมขายไปแล้วด้วยนะก็ไม่ท่วมเท่าไหร่แล้วก็พอได้ค่าใช้จ่ายนะฮะเรียกว่าซื้อมาหลักร้อยก็ขายได้หลักพันกลางๆนะฮะอ่านะฮะ อืม เดี๋ยวดราม่าอีกหาว่าแหมไม่เอาเงินไปให้คนเจ้าของพระใครจะไปให้แล้วฮะค่าใช้จ่ายตั้งเยอะนะฮะ <laughs> อืม ก็ พูดแล้วนะ พฤหัสอืมอ่ะพฤหัสละกัน ต่อเลยนะฮะพฤหัสนะฮะยี่สิบกว่านาทีหน่อยก็ไม่เป็นไรพฤหัสผมไปอยู่ไหน พฤหัส ผมก็ตอนแรกๆเนี่ยผมก็อยู่กับ อาจารย์เสงปาจีนเขามีนัดนะฮะอาจารย์เสงปาจีนเขามีนัดนัดบ่ายนะฮะ เนี่ย นัดช่วงบ่ายถึงมืดอะเล่นกันนะฮะอ่านัดช่วงบ่ายถึงมืดที่ผมไปสัมผัสมาตรงนี้ ไปเนี่ย คุณขายได้ เรียกว่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้มากได้น้อยนะถูกตาเจ้าของตลาดนัดอย่างอาจารย์เสงปาจีนเนี่ยเขาซื้อคุณแน่นอนนะครับอยู่ที่ปาจีนนะ ไปก็คุณก็เปิด จี พี เอส ไปเลยว่าบ้านโง้งประจันตคามนะไปเปิดไปประจันตคามก่อนนะครับอืม แล้วคุณก็หลังจากนั้น เมื่อถึงประจันตคามคุณก็เปิดว่าบ้านโง้งนะใกล้ๆประจันตคามคุณก็เปิดบ้านโง้งก็ นั่นแหละฮะไปถึงเนี่ยมันจะมีโลตัสโกเฟสนะฮะตลาดพระอยู่ตรงข้ามเลยนะฮะตลาดพระอยู่ตรงข้ามเลย อาจารย์เสงปาจีนเขาดูแลอยู่เป็นร้านอาหารด้วยนะเรียกว่าครบครันเลยคุณไปคุณขายพระคุณกินข้าวก็ที่นั่นเลยมีสตงสเต็กอาหารอร่อยมากนะนิโยขอแนะนำข้าวผัดกุ้งนะ <laughs> ข้าวผัดกุ้งไข่ดาวนะครับผมกินประจำฮะกินจนหน้าแทบจะเป็นกุ้งนะฮะเออ นะฮะ วันพฤหัสนะสำหรับปาจินะแล้วไปส่วนใหญ่เนี่ยขายกันได้ทุกคนนะฮะ อาจารย์เสงเขาก็ใจดีนะช่วยซื้อเกือบทุกแผงนะฮะแต่ถ้าใครมีพระดีๆเขาก็ซื้อเป็นหมื่นเรียกว่ากำเงิน หลักแสนนะ นะไว้ซื้อพระพวกพี่น้องอ่ะเออเนี่ยผมพูดเนี่ยเดี๋ยวก็แห่กันไปชมตอนนี้ก็คือ แผงก็แทบจะเต็มทุกวันพฤหัสวันศุกร์แล้วนะฮะตอนนี้ก็เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปมาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะอืมนะ พฤหัส อีกที่หนึ่งอ่าเขตไหนอ่ะ เออจะบอกที่ไหนดีวันพฤหัสที่ผมไปมาที่ก็พรีเซนเตอร์แหละฮะไปมาสองอาทิตย์แล้วนะครับ นั้นมันดีอยู่แล้วพรีเซนเตอร์เนี่ยเพราะมันคนเยอะนะฮะ คนเยอะอลังการนะครับอ่าเอาใส่พรีเซนเตอร์ก่อนเลย แผงก็ หนึ่งพันสองร้อย แผงนะครับเหนือกว่างานประกวดอีกนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นี่เรียกว่า เยอะมากนะครับให้การสนับสนุน กันนะฮะไปเจอกันนี่แบบเรียกว่า ไปแล้วได้ซื้อได้ขายแน่นอนเพราะว่าเนื่องจากจำนวนคนที่เยอะไงความต้องการมันก็เยอะอ่ะเออนะฮะ ผมไปผมก็ถือว่าผมขายได้โอเคเลยนะครับผม ขายดีนะครับผม แต่คุณต้องไปให้ถึงประมาณสัก เอ่อไม่เกินตีสามนะตีสามครึ่งอะไรอย่างนี้นะผมจะบอกให้ไม่งั้นไม่มีที่จอดรถคุณต้องอาจจะต้องที่จอดรถไกลด้านนอกจอดรถลำบากนะครับอืม ที่จอดรถจริงๆแล้วเขาก็ดูแลดีนะที่นี่นะฮะมีคนโบกอะไรเสร็จสับเลยนะฮะ ดีนะฮะเปิด จี พี เอส ไปเลยนะฮะ จะให้ผมอธิบายเส้นทางอะไรนะ ผมก็บางทีก็ตันๆเหมือนกันมันจะเริ่มต้นอธิบายยังไงนะเปิด จี พี เอส ไปว่าตลาดพระเครื่อง พรีเซนเตอร์นะฮะหรือใครไม่รู้ใครนั่นก็ตลาดพูนทรัพย์อะไรเงี้ยเขาก็อยู่ที่ที่เดียวกันตลาดพูนทรัพย์กับตลาดพระเครื่องพรีเซนเตอร์นะฮะป้ายป้ายสูงใหญ่นะฮะมีตัว P นะฮะเออนะครับเขาก็จะมีนัดนอกจากวันพฤหัสก็จะมีวันเสาร์ด้วยนัดใหญ่นะเสาร์อาทิตย์อันนี้ผมก็จะพูดเรื่องวันพฤหัสก่อนนะฮะ เอวันพฤหัสผมไปที่ไหนมาอีกว่านะฮะ ก็ไม่น่าจะได้ไปที่ไหนแล้วช่วงนี้อืม ครับอ่ะคลิปนี้ อี พี นี้พอก่อนอธิบายตลาดนัดพระเครื่องนะฮะ อี พี แรกเดี๋ยวมันยาวไปคนคนไม่ดูนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจออีก อี พี สองเดี๋ยวผมพูดต่อไปนี่แหละแต่คลิปนี้เอาแค่เนี้ยยี่สิบนาทีนะครับ วิเคราะห์เอ่อวันจันทร์ ถึงวันพฤหัสนะฮะที่เหลือก็เดี๋ยว ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ